สวัสดีครับทุกท่านครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้ นำพาทุกท่านมายังสนามฟุตบอลศรีนครลำดวนจังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งวันนี้จะมีการแข่งขันฟุตบอลรายการชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับไทยแลนด์อเมเจอร์ลีก 2022 นะครับเป็นการพบกันระหว่างราชาวานรราษีไศลยูไนเต็ดและเมืองตรังยูไนเต็ดนะครับสังเกตดูรถนะครับเต็มสนามทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ มีแฟนๆของราชาวานรราษีไศลยูไนเต็ด มาเชียร์มาให้กำลังใจราษีไศลยูไนเต็ดเยอะมากนะครับและผมก็เดินทางมาถึงหน้าสนามศรีนครลำดวนแล้วนะครับนี่เป็นบรรยากาศของสนามศรีนครลำดวนจังหวัดศรีสะเกษครับเห็นรถบัสของเมืองตรังยูไนเต็ดนะครับจอดอยู่ตรงนั้นนะครับคันใหญ่ทีเดียวครับคุณผู้ชมครับเอาละครับคุณผู้ชมเข้าไปชมภายในสนามศรีนครลำดวนกันเลยนะครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศในสนามศรีนครลำดวนนะครับซึ่งผมมาถึงนะครับฟุตบอลก็เริ่มแข่งขันกันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ แหมแฟนๆของราชาวานรนะครับราษีไศลยูไนเต็ด เข้าสนามมากันเพียบเลยนะครับคุณผู้ชมครับและผมก็ มองหานะครับที่นั่งที่ยืนที่จะทำการ ถ่ายคลิปมาฝากทุกท่านกันนะครับเอาละครับไปดูในสนามกันนะครับ นี่ครับ แรกๆนะครับเกมก็ยังคงเรื่อยๆนะครับยังไม่มีอะไรที่หวือหวานะครับคุณผู้ชมครับแต่ดูเหมือนว่า ราษีไศลยูไนเต็ดจะได้บุกเยอะกว่านะครับ ทางฝั่งทางเมืองตรังยูไนเต็ดนะครับก็ได้โค้ช ป๋ารอยนะครับคุณผู้ชมครับที่เคยมา ที่ศรีสะเกษเรานั่นเองนะครับยืนอยู่ตรงนั้นนะครับอยู่ใน ตรงด้านหน้าคุณผู้ชมที่จะเห็นนะครับป๋ารอยนะครับ เอาละครับมาดูจังหวะลูกนี้ครับ เป็นเกมไทยแลนด์อเมเจอร์ลีกนะครับรอบชิงแชมป์ประเทศไทยครับ ดูแฟนวันนี้ครับแฟนๆของ ราษีไศลยูไนเต็ดเจ้าถิ่นนะครับ มาเชียร์กันค่อนข้างหนาตาทีเดียวนะครับแรกๆว่าจะใช้สนามมหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับแต่ก็ติดภารกิจนะครับ ติดภารกิจแข่งขันฟุตบอลนะครับรายการเล็กๆนะครับ แม่ศรีครับหรือยังไงนี่แหละครับก็เลยได้ย้ายมาใช้สนามใหญ่ศรีนครลำดวนนะครับ มาดูจังหวะนี้ครับ ราษีไศลอยู่ในชุดสีส้มนะครับ เมืองตรังยูไนเต็ดอยู่ในชุดสีน้ำเงินนะครับ ช่วงนี้ก็เกมก็ยังคงเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับยังไม่มีอะไรที่น่าตื่นเต้นหวือหวาเท่าไหร่นะครับช่วงแรกๆนะครับ เกมนี้นะครับเป็นศึกชิงแชมป์ประเทศไทยเลยนะครับรายการไทยแลนด์อเมเจอร์ลีกนะครับระหว่างราชาวานอนราษีไศลยูไนเต็ดกับเมืองตรังยูไนเต็ดนะครับ เป็นการชิงแชมป์ประเทศไทยนัดแรกนะครับ ชิงแชมป์ประเทศไทยนัดแรกนะครับแข่งที่ สนามศรีนครลำดวนจังหวัดศรีสะเกษนะครับบ้านของราษีไศลนั่นเองนะครับแข่งในบ้าน ราษีไศลก็เป็นเจ้าบ้านนะครับ เดี๋ยวนัดที่2นะครับจะกลับไปแข่งที่เมืองตรังยูไนเต็ดนะครับ ราชาวานอนจะต้องลงภาคใต้เลยทีเดียวนะครับ มาดูจังหวะนี้กันครับให้ฟรีคิกนะครับ กรอบทางขวามือนะครับ ไม่มีอะไรครับ ตอนนี้เกมก็จะอยู่ซะในกลางสนามนะครับซะส่วนใหญ่เลยนะครับ แต่เป็นราษีไศลที่บุกได้มากกว่าหน่อย นะครับช่วงนี้ นี่ครับแฟนๆของราชาวานอนราษีไศลยูไนเต็ดนะครับฝั่งที่มีอัฒจันทร์เนี่ยก็ถือว่าเต็มเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับมือประตูของทางเมืองตรังยูไนเต็ดนะครับเมื่อสักครู่นี้ โดนน่าจะเป็นลีกที่2นะครับโดนใบแดงนะครับออกจากสนามไปนะครับเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นนะครับ ฝนตกนะครับทีนี้ เล่นไปได้สักพักหนึ่งนะครับฝนตกนะครับฝนเทลงมาก็ถือว่าหนักทีเดียวนะครับคุณผู้ชมจะเห็นนะครับเห็นเป็นเม็ดสายฝนเลยนะครับสนามเจิ่งนองเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ การ control ลูกก็จะยากหน่อยนะครับการ control ฟุตบอลก็จะยากหน่อยนะครับเนื่องจากสนามมีน้ำนะครับ ฝนตกหนักนะครับอยู่ในช่วงหนึ่งนะครับคุณผู้ชมเนี่ยถือว่าหนักเลยนะครับมองเห็น เป็นเม็ดฝนเลยทีเดียวครับ ราษีไศลก็ยังคงบุกต่อเนื่องนะครับ แต่ก็ยังไม่สามารถทำประตูได้ครับ นี่ครับเป็นฝั่งทางราษีไศลนะครับบุกเยอะทีเดียวนี้ครับฝนตกหนักเลยครับช่วงนี้ เล่นไปเล่นมาฝนก็ตกหนักนะครับ เอาละครับมาดูกันต่อครับนี่ครับยังอยู่ในช่วงกลางๆของสนามครับ มาอีกแล้วครับราษีไศลยูไนเต็ดครับ ได้บอลเลี้ยงขึ้นมา ไม่ฟาวนะครับ กรรมการให้เล่นต่อ ราษีไศลตัดได้ครับ ราษีไศลยูไนเต็ดตัดได้ครับกำลัง ไปแล้วครับทาง เป็นยังไงครับ ไม่มีอะไรครับ มาแล้วครับโอ้โหตรังเมืองตรังยูไนเต็ดตัดเกมเลยครับทำฟาวไว้ก่อนมาแล้วครับ มาอีกทีหนึ่งเป็นยังไงหาต้องตัดทิ้งเลยครับ ทางฝั่งของเมืองตรังยูไนเต็ดต้องตัดบอลทิ้งออกไปก่อนมากันเริ่มต้นกันใหม่ครับ โยนมาแล้วครับ <coughs> ขออภัยครับ เมืองตรังยูไนเต็ดบุกขึ้นมาแล้วนะครับฝั่งทางกรอบทางด้านขวานะครับ ได้ลูกฟรีคิกนะครับซึ่งเมื่อสักครู่นี้ ไลน์แมนนะครับยกบอกว่าฟาวล์แล้วแต่กรรมการควบคุมในสนามยังไม่เห็นนะครับก็ปล่อยให้เล่นไปไกลพอสมควรค่อยเป่านกหวีดนะครับมาดูฟรีคิกกรอบขวามือนะครับก็ระยะนี้ก็หวังผลได้ทีเดียวครับมาดูกันครับ ราษีไศลยูไนเต็ดมาแล้วครับเรียบร้อยครับ1-0ครับตอนนี้ ราษีไศลโอ้โหดูแฟนของราษีไศลยูไนเต็ดครับ มาแล้วครับ 1-0 ครับนี่สะใจแฟนๆแล้วครับคุณผู้ชมครับ ถึงกับร้องรำทำเพลงเลยทีเดียวครับแฟน ของราชาวานอนราษีไศลยูไนเต็ดนะครับและฝั่งนักเตะทางด้านโน้นก็ ดีใจนะครับไป วิ่งไปหา กองเชียร์อยู่ฝั่งตรงข้ามกับที่มีอัฒจันทร์นะครับฝั่งทางด้านตรงข้ามนะครับคุณผู้ชม ราษีไศลยูไนเต็ดนำ 1-0 ครับตอนนี้ เอาละครับเมืองตรังยูไนเต็ดนะครับตอนนี้ฝนเริ่มหยุดตกนะครับ แฟนๆของราษีไศลยูไนเต็ดครับมีทุกวัยแหละครับ ตั้งแต่วัยเด็กวัยรุ่นวัยชราก็มีนะครับมาดูกันต่อครับ ราษีไศลยูไนเต็ดยังคง บุกอย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้เป็นครึ่งหลังนะครับเปลี่ยนกรอบมาแล้วนะครับทีนี้ราษีไศลอยู่ในชุดสีส้มนะครับก็จะได้บุกนะครับจาก ขวาไปซ้ายนะครับในส่วนของเมืองตรังยูไนเต็ดก็จะได้บุกจากซ้ายไปขวานะครับ ตอนนี้ราษีไศลยูไนเต็ดนะครับก็ขึ้นนำไปแล้วนะครับ1-0นะครับคุณผู้ชมครับ อ๋อยังไม่ได้ถึงครึ่งหลังนะครับขออภัยนะครับคุณผู้ชมราษีไศลก็ยังคง
ยัดเข้าไป
ทำเกมบุกเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมครับ ขออภัยที่เบลอๆครับ ก็ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ที่ หน้ากรอบประตูของเมืองตรังยูไนเต็ดนะครับคุณผู้ชมครับ มาแล้วครับแฟนๆนี่ครับ แฟนๆของราชาวานรครับราษีไศลยูไนเต็ดครับนี่ดูคุณพี่เขานะครับ แหม่ดีอกดีใจครับหลังจากนำ 1-0 นะครับ Sisaket Channel นะครับขอนำพาทุกท่านนะครับมายังสนามศรีนครลำดวนจังหวัดศรีสะเกษนะครับมาชมเกมชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครับมาแล้วครับลูกนี้เป็นยังไงครับ ลูกปะทะกันครับคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างเกิดวิดจะมีปัญหากันนะครับแต่ก็กรรมการก็ควบคุมได้นะครับ Sisaket Channel นะครับนำพาทุกท่านมายังสนามศรีนครลำดวนจังหวัดศรีสะเกษนะครับมา ชมเกมชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับไทยแลนด์อเมเจอร์ลีก 2022 นะครับ ระหว่างทีมราษีไศลยูไนเต็ดพบกับทีมเมืองตรังยูไนเต็ดนะครับภาคอีสานเจอภาคใต้นะครับคุณผู้ชมครับเป็นนัดแรกนะครับ ศึกชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับไทยแลนด์อเมเจอร์ลีกนัดแรกนะครับ นัดแรก ราษีไศลจะเป็นเจ้าบ้านก่อนนะครับโดยใช้สนามแห่งนี้แหละครับเป็นเจ้าบ้านนะครับเป็นสนามเหย้า ก็คือสนามศรีนครลำดวนมาแล้วครับลูกนี้เป็นยังไงครับปึ๊บเข้าไปกระเด้งออกกระดอนออกมาซ้ำไปไม่เหลือนะครับ 2-0 ครับลูกนี้นะครับ ราษีไศลยูไนเต็ดขึ้นนำ2-0แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ราษีไศลเมื่อสักครู่นี้นะครับได้เป็น จุดโทษนะครับแล้วก็ยิงไปติดมือโกนะครับติดมือประตูปัดออกมาได้แต่ก็ตามซ้ำเข้าไปไม่เหลือซากนะครับ 2-0 นะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ราษีไศลยูไนเต็ดนำ2-0แล้วนะครับ เมืองตรังยูไนเต็ดหลังจากที่โดนไปก็2ลูกก็โอ้โหก็บุกหนักเหมือนกันนะครับราษีไศลมาอีกแล้วครับ ไม่มีปัญหาใดๆครับ ประตูของมาอีกแล้วครับราษีไศลยูไนเต็ดครับมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ พลาดไปครับคุณผู้ชม
ขึ้นนะ
พลาดไปครับมาดูลูกเตะมุมของ
คือคันเสียเราแพ้คนก็บ่ค่อยอยากไปเนาะ
ราษีไศลยูไนเต็ดครับลูกนี้ โคกเป็นยังไงครับ คลิกอยู่หน้าประตู จับได้ครับไม่มีปัญหาครับเป็นยังไงครับโอ้โห สุดท้ายนะครับนึกว่าจะเป็นประตูโดนสกัดได้นะครับโหม่งออกหลังไปครับ มาดูลูกเตะมุมของราษีไศลยูไนเต็ดครับ ไม่ผ่านมือประตูนะครับสาดเข้าไปใหม่ครับ
เข้าไป
มาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ ปึ๊บ ไม่ได้ประตูครับลูกนี้ แหมช่วงนี้ราษีไศลยูไนเต็ดขึ้นมาบ่อยครับช่วงนี้มาป้วนเปี้ยนอยู่หน้าประตูครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ตื่นเต้นสนุกสนานแล้วก็เร้าใจนะครับคุณผู้ชมครับที่สนามศรีนครลำดวนแห่งนี้ครับ
เขาบอลเลียนแล้วเขาบอลเลียนแล้ว
ศึกชิงแชมป์ประเทศไทยครับไทยแลนด์อเมเจอร์ลีก โอ้โหเรียบร้อยไปอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับ 3-0 ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้ ผมกำลังพากมันๆครับ 3-0 ไปแล้วครับคุณผู้ชมโอ้โหลูกนี้ครับ 3-0 ครับคุณผู้ชมครับ3-0ครับคุณผู้ชมครับราษีไศลยูไนเต็ด ขึ้นนำเมืองตรังยูไนเต็ด3-0นะครับคุณผู้ชมครับ ก็เป็นเกมที่เริ่มเข้มข้นขึ้นเริ่มสนุกสนานขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับ มาอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับช่วงท้ายๆเกมนี่ราษีไศลบุกหนักเลยครับราษีไศลยูไนเต็ด บุกหนักทีเดียวครับ โอ้โหเป็นเกมที่สนุกสนานแล้วก็เร้าใจมากๆครับคุณผู้ชมครับ ก็เป็นอันว่าถูกใจแฟนกีฬาถูกใจแฟนฟุตบอลชาว ศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับที่เข้าสนามมาเชียร์มาให้กำลังใจราษีไศลยูไนเต็ดนะครับเอาอีกแล้วครับคุณผู้ชม มัวแต่พากเพลินๆนะครับคุณผู้ชมครับน่าจะเป็น 4-0 แล้วครับลูกนี้ครับ 4-0 ครับคุณผู้ชมครับราษีไศลยูไนเต็ด ยิงไปแล้วครับ1ลูกนำไป 4-0 ครับแล้วก็กรรมการก็เป่าจบเกมนะครับเป็นนั้นว่าศึกชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับไทยแลนด์อเมเจอร์ลีก 2022 นะครับระหว่างทีมราษีไศลยูไนเต็ดกับทีมเมืองตรังยูไนเต็ดนะครับราษีไศลยูไนเต็ดชนะไป4-0นะครับ ราษีไศลยูไนเต็ดอยู่ในชุดสีส้มนะครับส่วนเมืองตรังยูไนเต็ดอยู่ในชุดสีน้ำเงินนะครับนี่ก็ นักเตะของทีมราษีไศลยูไนเต็ดก็มาขอบคุณแฟนๆที่เข้ามาเชียร์นะครับคุณผู้ชมครับ นัดแรกนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้แข่งขันนัดแรกนะครับของศึกชิงแชมป์ประเทศไทยไทยแลนด์อเมเจอร์ลีก 2022 นัดแรกนะครับที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับราษีไศลยูไนเต็ดชนะไปก่อนนะครับ4-0นะครับยังเหลืออีกหนึ่งนัดที่ราษีไศลจะไปเยือนเมืองตรังยูไนเต็ดครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการทำคลิปจาก Sisaket Channel ครับสวัสดีครับ